ต่อไปนะครับเมื่อเราได้ตัว B flat major scale นำมาแปลงเป็น minor scale โดยการหา relative scale ก็คือตัว G minor scale เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าทำไม G minor scale จึงเป็น relative กับ B flat major scale และจะมาเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดการทำ minor scale ให้ถูกต้อง โดยที่เราจะต้องเข้าใจที่มาและความสัมพันธ์ของสเกลแล้วก็ตัวโครงสร้างอย่างละเอียดนะครับติดตามครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาเขียน chromatic scale เพื่อกางตัวโน้ตออกมาทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเขียนลำดับหรือดีกรีของสเกลเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ ใส่ตัวฟังก์ชันของสเกลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเขียนเป็น G chromatic scale เพื่อนำไปแปลงเป็น minor scale เพื่อวิเคราะห์ระยะห่างและความสัมพันธ์ของ B flat major scale นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในลักษณะของโครงสร้างของ minor scale ครับ ตัวที่ 1กับตัวที่ 2 เนี่ยโจทย์มีอยู่ว่าต้องห่างกันหนึ่งเสียงครับเราก็ต้องรู้ว่า major second กับ root ห่างกันหนึ่งเสียงหรือเปล่าปรากฏว่าใช่นะครับ คือลักษณะการวิ่งอย่างนี้ต้องอิงเรื่อง interval นะครับดูต่อนะครับ2กับ3เนี่ยจะต้องห่างกันครึ่งเสียงหรือ minor second ดูนะครับจาก major second วิ่งไปกี่ถึงจะได้ minor second ครับก็ได้โน้ต B flat ต่อไปนะครับ3กับ4จะต้องวิ่งให้ได้ major second หนึ่งเสียงครับมาดูว่าจาก minor third วิ่งไปกี่ตัวจะได้ตัว major second ครับ ปรากฏว่าเป็นตัว C นะครับ ต่อไปโน้ตตัวที่ 4 ตัวที่ 5 จะต้องห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ มาดูนะครับ perfect fourth วิ่งได้กี่ตัวนะครับ จะได้ตัว major second หนึ่งสองสามโอเคนะครับ ได้แล้วหนึ่งเสียง ต่อไป5กับ6นะครับ จะต้องห่างกัน minor second นะครับ หรือครึ่งเสียง ก็คือตัว E ตัว A นะครับจากตัว D ไป E flat ต่อไปนะครับโน้ตตัวที่ 6 ตัวที่ 7 จะต้องห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ E flat F flat นะครับได้ลักษณะของ major second ทั้งคู่มีประโยชน์นะครับในการเรียนสเกลเพราะว่าตัวโครงสร้างอิงจากทั้งคู่นะครับสุดท้ายนะครับตัวที่ 7 จะต้องห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลับไปที่ octave นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรูปร่างของโครงสร้างของ minor scale ต่อไปเราจะแยกออกมาครับ ก็คือโน้ต E A B flat C D E flat F E นะครับ มาดูนะครับ สุดท้ายนะครับ เราจะต้องมาดูโครงสร้างก่อนครับอิงตามนี้นะครับ1กับ2 major second หนึ่งเสียง2กับ3ห่างกันครึ่งเสียงเป็น minor second นะครับ3กับ4ห่างกันหนึ่งเสียงเป็น major second นะครับ4กับ5ห่างกันหนึ่งเสียงครับ major second นะครับ5 6ครึ่งเสียง minor second นะครับ6กับ7หนึ่งเสียง major second 6กับ7นะครับจะต้องห่างกันเป็นหนึ่งเสียง major second 7กับ8ห่างกันหนึ่งเสียงครับได้ major second เช่นกันครับ มาดูนะครับ degree ฟังก์ชันตัวโน้ตใน G minor scale ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง degree ที่ 1 ฟังก์ชันโทนิกโน้ต D degree ที่ 2 ฟังก์ชัน supertonic โน้ต A degree ที่ 3 ฟังก์ชัน mediant โน้ต B flat degree ที่ 4 ฟังก์ชัน subdominant โน้ต C degree ที่ 5 ฟังก์ชัน dominant 7 โน้ต D degree ที่ 6 ฟังก์ชัน submediant โน้ต E flat degree ที่ 7 ฟังก์ชัน leading tone โน้ต F degree ที่ 8 ฟังก์ชัน octave โน้ต G นะครับทีนี้สุดท้ายนะครับเราจะมาดูความเกี่ยวข้องกับ B flat major scale ว่าเป็น relative กันตรงไหนนะครับ มาดูนะครับ ตัว B flat ผมขออนุญาตเขียนเป็นปากกาแดงนะครับ ตัว B flat major scale เนี่ยมีความเหมือนตรงที่การติดเครื่องหมาย accidental เหมือนกันนะครับ แล้วก็โน้ตเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่โทนิกจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัว relative ของ B flat major scale ที่เป็น minor scale คือโน้ตตัว G ถูกนำเป็นโทนิกจากตัว major นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู relative ของ G minor scale ก็คือตัว B flat นะครับที่เป็น major มาดูนะครับว่าเหมือนกันไหม สังเกตดูนะครับว่าตัวโน้ตใน G minor scale หรือ B flat major scale เนี่ย มีที่มาเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่โทนิกแล้วก็ตัวระยะห่างโครงสร้างของสเกลครับ มาดูในตัวโครงสร้างของ minor scale ก่อนครับ ทั้งหมดจะเป็น1เสียงครึ่งเสียง1เสียง1เสียงครึ่งเสียง1เสียง1เสียงรวมกันแล้วได้12 semitone หรือ6เสียงครับ ต่อไปนะครับตัว major scale ก็จะเป็น1เสียง1เสียงครึ่งเสียง1เสียง1เสียงครึ่งเสียง รวมกันแล้วก็12 semitone ได้6เสียงเช่นกันนะครับ สรุปนะครับ Major scale relative กับ Minor scale ดูที่ฟังก์ชัน Major 6 เอามาเป็นโทนิกแล้วก็ ระยะห่างต้องอิงตามตัวโน้ตที่วางไว้นะครับ โดยการพิสูจน์ผ่าน Chromatic Scale หวังว่า EP นี้จะช่วยให้น้องๆนักเรียนเข้าใจแล้วก็มีความรู้เพิ่มในเรื่องของ Minor Scale Relative Minor Scale เพิ่มขึ้นนะครับ